คุณรู้หรือไม่ว่าใต้พื้นดินของเมืองเล็กๆในประเทศตุรกี มีเมืองลับที่สามารถรองรับผู้คนได้มากกว่า สองหมื่น คน นี่คือเดอรินคูยูเมืองใต้ดินโบราณที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญ เมื่อชายคนหนึ่งทุบผนังในบ้านของเขาแล้ว พบอุโมงค์ลึกซับซ้อนอยู่ข้างหลัง เมืองนี้มีทั้งหมด สิบแปด ชั้นลึกลงไปใต้ดินมากกว่า แปดสิบห้า เมตร มีทั้งห้องนอนห้องเก็บอาหารโบสถ์โรงเรียนและแม้กระทั่งโรงบ่มไวน์ แต่ไม่มีบันทึกแน่ชัดว่าใครเป็นคนสร้างและสร้างไปเพื่ออะไร นักโบราณคดีเชื่อว่าเมืองนี้ถูกใช้เป็นที่หลบภัยจากสงครามหรือการรุกราน แต่คำถามคือใครกันที่มีเทคโนโลยีในการขุดเจาะชั้นหินแข็งขนาดนั้น เมื่อกว่า สามพัน ปีก่อน ยังไม่มีใครตอบได้อย่างแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือโลกของเรายังมีความลับซ่อนอยู่อีกมากมาย